สวัสดีพี่น้องชาวรักษาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับเพจครูพละก็ทำได้ แล้วก็เพจ ครูพัฒติวสอบครูพละนะครับ วันนี้ก็เป็น EP.10 นะครับ มาติวในเรื่องของกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ ซึ่งกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ ก็มี
ต้องลง
ข้อสอบจริงนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในปีผมก็จะเป็นในเรื่องของขนาดของกีฬาเซปักตะกร้อนั่นเองอ่ะเทคนิคในการสอบติด
นี้
นะครับภายในครั้งเดียวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต สาม เทคนิคก็คือ หนึ่ง ตัดช้อย สอง
สมาคม
นะครับเน้นประเด็นข้อความที่สำคัญนะครับ สาม คือเรายังมีหลักการอ่ะไปข้อที่หนึ่งกันเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตะกร้อในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ยุคใดนะครับกอไก่ยุคสมเด็จพระนารายณ์ขอไข่ยุครัชกาลที่หนึ่งคอควายรัตนโกสินทร์งองูถูกทั้งกกอและขอนะครับซึ่งเกิดขึ้นที่
สอบ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับซึ่งพบบันทึกตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับโดยนักบุญชาว
ชีพ
โรมันคาทอลิกนะครับได้มาสอนเผยแพร่ศาสนานะครับโดยบาทหลวงเดเรียงนะครับบาทหลวงเรียงเนาะเป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะแล้วก็จะมีเล่นนะฮะในงานวัดต่างๆนะครับ
ข้อยี่สิบ มันจะมี
เนาะซึ่งจะเป็นกีฬาของไทยนะครับเป็นตะกร้อแต่ยังช่วงนั้นยังไม่ใช่การข้ามเน็ตนะครับจะเป็นเล่นเป็นลักษณะวงมากกว่านะครับ
ส่วน สากลที่
เอาต่อไป
ระหว่างยก
การตั้งชื่อว่าเซปักตะกร้อมาจากประเทศอะไรนะครับ
ก็ไปนั่ง
ซึ่ง
แม่น้ำ
มาจากประเทศไทยและประเทศมาเลเซียเนาะซึ่งไม่ใช่ของไทยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตอบงองูนั่นเองนะครับ
ให้ยกละกี่คะแนน
คำว่าเซปักเนี่ย
ยกละ
เซปัก
คะแนนนะครับ
ไม่ใช่ไทยแน่นอนแต่ตะกร้อเนี่ยไทยนะครับ
มวยสากล
เนาะ เซปัก
จำแนกรุ่น
มาจากคำว่าเซปัก
ใหญ่ที่สุดคือ
ลากา
คือรุ่น
จาลิง
middle
ที่แปลว่าเตะ
ถ้าเรารู้ภาษา
ส่วนตะกร้อของไทย
กลาง pin คือ
แปลว่า ลูกบอลหรือลูกทรงกลมนะครับ
heavy
เนาะอาการเล่นลูกตะกร้อของประเทศไทยนำมาจากการ
ส่วน
เล่น
ไอ
ของประเทศใดนะข้อนำมาจากการเล่นของมาเลเซียเป็นลักษณะเตะข้ามเน็ตนั่นเองนะครับการเตะลูกตะกร้อของไทยนำมาจาก
ไปการจำ
วิธีการเล่นที่มีชื่อว่าอะไรนี่เมื่อกี้ก็
เล็กสุดคืออะไรครับ
เฉลยไปแล้วนะครับจะเป็น เซปักรากาจาริงมาจากประเทศมาเลเซียคำว่าเซปัก
น้ำหนัก
นะครับมาจากประเทศมาเลเซีย
มวยสากลรุ่น
นั่นเองนะซึ่งคำว่าเซปักแปลว่าอะไรนะครับอันนี้ก็สามารถไปได้อย่างรวดเร็วได้เลยเนื่องจากจะเป็นความจำทั้งหมดนะ
น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่ปี
ซึ่งผมก็จะเน้นให้ในส่วนนี้แปลว่าเตะนะครับเซปักแปลว่าเตะเมื่อรวมกับตะกร้อไทย
ต่อไปเฮฟวีเวท
ก็เตะลูกตะกร้อนะครับการแข่งขันเตะลูกตะกร้อข้ามเน็ตนั่นเองนะครับคำว่าตะกร้อมาจาก
ดูเลย ก็ต้อง
นี่ภาษาไทยตรงตัวนะครับ
สอบ
ต่อไป
เป็นเวทน้อย สุดที่สุดอะไร
การสาธิต
ข้อที่ยี่สิบเจ็ด
การเล่นกีฬาเซปักตะกร้อร่วมกันครั้งแรกเพื่อสร้างกติกา
โนะ
ตะกร้อขึ้นมาใหม่
อ่ะ
เพื่อให้บรรจุในการแข่งขันแหลมทอง
เว็บไซต์
ซึ่งการแข่งขันแหลมทองปัจจุบันเรียกว่าซีเกมซึ่งกีฬาแหลมทองครั้งแรกจัดขึ้นที่ประเทศไทย ครั้งที่หนึ่งจัดที่ไทยนะเพราะฉะนั้นการสร้างกติกาตะกร้อนี้
ชาว ของโลก
ก็จะ
สองสมัย
เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามครั้งที่สามก็จะไปอยู่ที่ประเทศ
ของไทย
ประเทศอะไรฮะ
คือคน
ประเทศมาเลเซียหรือ
ช่วงช่วง
กัวลาลัมเปอร์นั่นเองเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับ
ซึ่ง
ประเทศมาเลเซียเนาะ
เอเชีย
อันนี้ก็จะปี
ก็อันดับ
ซึ่งเป็นการเชื่อม
แชมป์โลก
สัมพัน
สองสมัย
ธไมตรีของประเทศไทยและก็มาเลเซียนั่นเองอ่ะไปดู
เอง
เอ่อกีฬา
มวยสาก
ตะกร้อนะครับของแต่ละประเทศเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง
ประ
ไปดูในอันนี้นะครับนี่การจำเป็นภาพเหมือนที่บอกนะช่วยได้มากกว่า
เอ่อที่ ชื่อ ประวัติศาสตร์
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเป็นการ
คว้า
active learning นั่นเองเมื่อเขียนเมื่อจดนะครับก็จะ
ใน หนึ่ง
ช่วยในการจำได้
เก้าหก
อ่าประเทศเมียนมาเรียกว่าชินลงลาวเรียกว่าตะ
นะครับ
กะตอนะครับส่วนบรูไนมาเลเซีย
จิตจง
สิงคโปร์เรียกว่าลากา
นง
นะครับ
มณี
มาเลเซียก็เอ่อเซปะ
นิ เรือโท
ลากาจาริงนะครับส่วนจีนจีนขออภัยฮะ
เอ่อสมรัก ต่อนะครับใครครั้ง
จีนแท็กโก
สมรักคำ
อินโดนีเซีย
นะครับสม
ลาโกฟิลิปปินส์ซีปานะครับ
จอหอเนี่ย
อ่าเมื่อเรารู้แล้ว
ทองใน
ไปดู
กิ่งสองศูนย์แปดประเทศ
นะครับ เมื่อกี้ เมียนมาเมียนมาคือชินลงนะครับเมียนมาชินลงข้อที่สิบนะครับ
ได้ใน
สิบเอ็ดลาวเรียกว่า
พันสี่
กะตอ
นะกลุ่ม
ส่วนมาเลเซียสิงคโปร์บรูไนข้อที่สิบสองเรียกว่า
นะครับทองเช่นกันสมจิตก็
เรียกว่าอะไรฮะรากา
ก็ได้
ต่อไปสิบสามประเทศจีน
สร้างชื่อให้ประวัติศาสตร์
เต็ก โกเต็กเต็กโกนะฮะภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาจีนง่ายที่สุดนะอันนี้จีนเนาะเดี๋ยวไปแก้ไขข้อความ
นะครับ
ต่อไปอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซีย
ไป สามสิบ
ข้อที่สิบสี่เรียกว่าลาโกส่วนฟิลิปปินส์ ง่ายเลยครับ
สมัครเล่น
ซีปา
คนไทยที่ความ
ส่วนเกาหลี
ลี
เกาหลีเนี่ยลักษณะจะเหมือนของ
ทองโอลิมปิก
ประเทศจีน
ในซิดนีย์
คือแท็กโกนั่นเองอ่าข้อที่สิบเจ็ดนะครับไปดู
ไม่มีใครมา
ที่กีฬา
นี่คือให้แชมป์
เซปักตะกร้อนะครับในการแข่งขันระหว่างกีฬาแหลมทองซีเกมครั้งที่
ให้ครองแชมป์
หนึ่งนะครับเริ่มที่ครั้งที่หนึ่งและจัดขึ้นที่
ใครมาแทนได้นี่
ประเทศไทยนั่นเองนะครับอ่าต่อไปการแข่งขัน
แชมป์แล้ว
ระหว่างประเทศกีฬาแหลมทองครั้งแรกหรือซีเกมเนี่ยประเทศที่เข้าร่วมมีทั้งหมด กี่ประเทศนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ประเทศนะครับ
นี้ดู
ได้แก่ ไทย
แผนที่ได้
มาเลเซีย
ที่ได้เนี่ยมาแล้วนะ
นะครับ สิงคโปร์
เนาะเพราะฉะนั้น
แล้วก็ลาวนั่นเองนะครับ
กอไก่
ต่อไปการเปลี่ยนลูกหวาย
เหมาะสม
มาเป็นลูกพลาสติก Synthetic Ball นะครับเป็นครั้งแรกครั้งที่เท่าไหร่นะครับ
ก่อน อากฎหมาย
ก็จะเป็นครั้งที่
เอ่อ น้ำหนัก
สิบเอ็ด
มวย ดับเบิลยู บี ซี
ในการแข่งขันเอเชียนเกมนะตอนแรกก็จะเป็นลูกหวายกลายมาเป็นพลาสติกนะเพื่อให้
เรื่องการ ไม่ให้
มีประสิทธิภาพในการกระดอนเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็เพื่อความสนุกด้วยนะ
เป็นกีฬาที่
ต่อไปยี่สิบเอ็ด
โหดที่สุดในโลก
เอ่อการแข่งขันตะกร้อในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับมีทั้งหมดกี่ประเภทก็จะมีทั้งหมดแปดประเภท
นะฮะจะ
ก็จะมีตะกร้อวงเล็กวงใหญ่เตะทนพลิกแพลงนะครับ
ออก
ตะกร้อชิงธงลอดห่วงข้ามตะข่ายแล้วก็เซปักตะกร้อที่เป็นตะข่ายแบบสากลในปัจจุบันนะเตะตะกร้อข้ามตะข่ายนั่นเองอ่ามาดูข้อใดที่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือหนึ่งที่เหลือใช่หมดใช่สาม
เซน นะนักมวยต้องมีน้ำหนัก
กอไก่
กี่พิกัด
ตะกร้อวงใหญ่ใช่ไหมฮะ
ก่อนชก
ตะกร้อวงใหญ่ใช่ไหม
มาไปดู
ตะกร้อวงใหญ่
เกินเท่าไหร่ฮะเกิน
ใช่นะครับ
ห้า
ตะกร้อพลิกแพลง
ต้องไม่เกิน
ใช่นะครับ
นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ต้องเติม
ตะกร้อวิ่งธงอ่าเก็บไว้ก่อน
ว่านะต่อไป
ตะกร้อ
ต้องไม่เกิน
เตะข้ามตะข่าย
ไม่เกินสาม
ใช่ไหมครับ
นะครับไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้ำหนักจะ
ข้ามตะข่ายปัจจุบันก็คือสากลอ่าใช่เพราะฉะนั้นตะกร้อวิ่งธงไม่ใช่ต้องเป็น
เช่น ใหญ่ เล็ก
ชิงธงนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะในการตัวหลอกนั่นเองต่อไปตะกร้อพลิกแพลงเรียก
มาก ซึ่งการออก
อีกชื่อหนึ่งว่าชื่ออะไรนะครับ
power หรือพลัง
ตะกร้อ
นะครับ
เอ่อเป็น
เอ่อน้ำหนัก
ติดตะกร้อนั่นเองพลิกแพลงเนาะ
เหมือนกับเอ่อเรา
มีการพลิกแพลงหลายๆท่าในลักษณะนี้ใครเป็นผู้ริเริ่มการเตะตะกร้อลอดห่วงนะครับ
ห้ากิโลหล่น
การเตะตะกร้อลอดห่วงคือท่านหลวง
เจ็บเท่าไหร่
มงคลแมนหรือว่าท่านสังบูรณะ
เนี่ยเดียว
สิรินั่นเองนะครับต่อไปตะกร้อข้าม
ชั่งน้ำหนัก
ตะข่ายจัดให้มีการแข่งขันระหว่างประชาชนเป็นครั้งแรกในงานใด
ชก
ในงานใดครับ
ตกเราชั่ง
งานฉลองวันรัฐธรรมนูญนั่นเองต่อไปหน่วยงาน
สิบนะไม่เกินห้า
เอ่อที่มีการจัดแข่งขันตะกร้อระหว่าง
ว่า
ข้ามตะข่ายของนักเรียนเนี่ยในระดับนักเรียนคือหน่วยงานใดครับ
ถือว่า
อันนี้น่าจะตอบได้อยู่แล้วนะเป็นกรมพละศึกษาอ่าต่อไป
ทั้งหมดกี่
เมื่อกี้เป็นในเรื่องของประวัตินะครับของกีฬา
สามนะครับ ในปี
เอ่อเซปักตะกร้อนะครับ
เจ็ดนะสี่
ต่อไปจะเป็นในเรื่องของพื้นที่สนามนี่ที่เกี่ยวกับกติกาของตะกร้อโดยตรงนะครับอ่าไปดู
หมู่ ไปสี่สิบ
สนาม
ชน
หรือพื้นสนามของ
เป็นแชมป์เฉพาะ
การแข่งขันเซปักตะกร้อมีขนาดเท่าไหร่นะครับ
แรกนะ
เฉลยงองูเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาอันนี้ก็จะเป็นความจำ
มวย คือ
จำไว้เลยฮะ สิบสามจุดสี่ศูนย์
ดา
กว้าง
ดา
หกจุดหนึ่งศูนย์ ยาวสิบสาม
นั่นเอง
จุดสี่ศูนย์
สำหรับ
กว้าง หกจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเอง
กี
นะครับไปกันต่อ
นั่นเอง
วงเสิร์ฟนะฮะวงเสิร์ฟ
เจ้า ซี เค
อ่ะไปดูก่อน
ใช้ได้
วงเสิร์ฟมันคืออะไร
ไม่สูงแค่บินให้ถึงจุดมุ่ง
นะ นี่ครับจำเป็นภาพ
หรือว่าจุดหมาย พอ
วงเสิร์ฟคือตรงนี้นะฮะวงเสิร์ฟนะครับวงเสิร์ฟ
บางที จะ ไม่ต้อง คำนวณ
ส่วนนี้คือ
นะครับ
ครึ่งเสี้ยวนะครับ
ถึงจุดหมาย
หรือครึ่งวงกลม
ใฝ่ฝันไว้นะครับ
เนาะ
ก็
เป็นลักษณะนี้
อยากให้กำลังใจ
อ่า อ่าต่อไป
สำหรับ
วงเสิร์ฟมี
พยายามอยู่ก็ให้
เส้นรัศมีกี่เซนติเมตรรัศมีคืออะไรครับ
พยายาม เป็นของเรา
นี่ครับรัศมี
ก็วันนี้
เนาะ
ทางเพจ
รัศมี
ทำได้แล้วก็เพจ
ลักษณะนี้รัศมีคือนี่ครับ
ติว นะครับก็ขอลาไปก่อน
จากนี้มาตรงนี้
สวัสดีครับไว้กัน
รัศมีครึ่งวงกลมนะครับหรือรัศมีของวงกลมเนี่ยมี
หน้าครับ
กี่เซนติเมตรนะครับกี่เซนติเมตร อ่าไปดู มีกี่เซนติเมตรฮะ สามสิบเซนติเมตรแล้วเสี้ยววงกลมทั้งสองด้าน รัศมีกี่เซนติเมตรทั้งสองด้านนะครับเขาบอกว่าทั้งสองด้านก็ เก้าสิบเซนติเมตร ต่อไป สหพันธ์ตะกร้อนานาชาติ มีชื่อย่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับว่าอะไรก็คือจะเป็น คอ ตอบข้ออะไรครับคอควาย อิสตาฟ นะครับหรือ International Sepak Takraw Federation นะครับ นี่ครับ Federation สหพันธ์อย่างที่ผมบอกไป <coughs> เมื่อมีสหพันธ์เมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ต้องมีตัว F นะครับ F เมื่อไหร่คือสหพันธ์เมื่อนั้นหรือ Federation เมื่อนั้นนะครับ อ่ะใครคือนายกสมาคม กีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยปัจจุบันเลยนะครับ ก็จะเป็นนายธนา ชัยประสิทธิ์นั่นเองนะครับต่อไปความสูง ที่ใช้ในการแข่งขันตะกร้อประเภทหญิง ความสูงของตาข่ายนะครับ อันนี้มันจะมีความสูงของเสา เสา แล้วก็ตาข่ายอันนี้เขาบอกว่าตาข่าย ตาข่ายผู้หญิงจะสูง หนึ่งจุดสี่สอง ส่วนของผู้ชายนะครับจะสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง ห่างกัน สิบเซนติเมตรนะครับ ห่างกันสิบเซน หนึ่งจุดสี่สอง หญิง หนึ่งจุดห้าสอง ชายอันนี้ความสูงของตาข่ายนะครับแต่ถ้าเป็นความสูงของเสา ของผู้ชายก็จะมี หนึ่งจุดห้าห้า ชายนะครับเสานะเสา ผู้หญิงก็ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับเสา หญิง นั่นเองนะครับต่อไปตะกร้อมีทั้งหมดกี่รูนะครับข้อสอบจริงเนาะอันนี้ก็ สิบสองรูกี่จุดตัดครับ ยี่สิบจุดตัดนั่นเองอ่ะต่อไปมาดูในเรื่องของ ตำแหน่งบ้าง ตำแหน่งของกีฬาเซปักตะกร้อ killer เนี่ย killer แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ถ้าตรงตัวก็คือตัวฆ่า ฆ่า หรือตัวที่เป็นตัวเตรียมที่จะฆ่านะครับ หรือเตรียมยิงก็คือตัวเออขออภัยฮะตัวฆ่าคือตัวทำหรือทำแต้มนั่นเองครับ ตัวฆ่าหรือ killer นั่นเอง ต่อไปตำแหน่งของกีฬาเซปักตะกร้อ feeder นะครับ feeder คือตัวชงนั่นเองนะครับอ่าต่อไปตำแหน่งของเตกอง เตกองมีชื่อเรียกในตำแหน่งชื่อว่าอะไรครับ ก็คือผู้เสิร์ฟนั่นเองเนาะอ่าต่อไปการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ ประเภทเดี่ยวเนี่ยประกอบไปด้วยผู้เล่นทั้งหมดกี่คนนะครับ ผู้เล่นอย่างน้อยสองและไม่เกินสี่ผู้เล่นอย่างน้อยสามไม่เกินห้า สามไม่เกินหก สามไม่เกินเจ็ดนะข้อนี้เฉลยคือ ขอไข่มันจะมีประเภททีมเดี่ยว ทีมเดี่ยวก็คือทีมเดียวนะครับ คือสามคนและไม่เกินห้า หนึ่งทีมเนี่ยจะมีผู้เล่นสามคน แล้วก็สำรองสองคนนะครับ ก็คือไม่เกินห้านั่นเองนะครับอ่ะต่อไปการแข่งขันประเภททีมเดี่ยวประกอบไปด้วยผู้เล่นสำรองกี่คนอ่ะเมื่อกี้ก็เฉลยไปแล้วสำรองสองคนนั่นเองนะครับ ต่อไปการแข่งขันประเภททีมชุดนี่ฮะทีมชุด ประกอบไปด้วยผู้เล่นทั้งหมดกี่คนนะครับเอ่อหกไม่เกินสิบสอง เจ็ดไม่เกินสิบสอง แปดไม่เกินสิบสอง เก้าไม่เกินสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรฮะ บางท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเก้าไม่เกินสิบสองนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยผู้เล่นทีมเดี่ยวเนี่ย ประเภททีมเดี่ยวสามทีมนะครับ ซึ่งแต่ละทีมก็จะมีผู้เล่นสามคนนะครับสามคน แล้วก็ผู้เล่นสำรองอีกสามนะครับสามคนเนาะก็จะเป็นเก้าไม่เกินสิบสองนะฮะสามคูณสามเป็นเก้านะครับ อย่างน้อยเก้าหรือไม่เกินสิบสองนั่นเองนะฮะอ่าต่อไปการแข่งขันเซปักตะกร้อประเภททีมชุดประกอบไปด้วยผู้เล่นสำรองกี่คน ผู้เล่นสำรองสามคนนั่นเองนะครับ ต่อไปการแข่งขันนี่กีฬาประเภททีมชุด ประกอบไปด้วยกี่ทีมต่อหนึ่งชุดนะครับ ประกอบไปด้วยกี่ทีมต่อหนึ่งชุดเนี่ยในประเภททีมชุดเนี่ยประกอบไปด้วยสามทีมนั่นเองนะครับผมไปกันต่อการแข่งขัน เซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยว เปลี่ยนตัวได้ไม่เกินกี่ครั้งนะครับ เปลี่ยนตัวได้ไม่เกินกี่ครั้งในแต่ละเซต เปลี่ยนตัวได้ไม่เกินสองครั้งนะครับในแต่ละเซตนั่นเอง และการแข่งขันกีฬาทีมชุดเนี่ยแต่ละทีมมีสิทธิ์เปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองได้ไม่เกินกี่ครั้ง ผู้เล่นสำรองนะครับ ผู้เล่นสำรองก็ไม่เกินกี่คนนะ แต่ละทีมเปลี่ยนผู้เล่นสำรองได้ไม่เกินกี่คนคือประเภททีมชุดนะครับ ไม่เกินสองคนนะครับสองคนคือจากทั้งหมดสามคนในทีมนะครับ ถ้าสามคนหมดสิทธิ์แล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนตัวอีกนั่นเองเนาะต่อไปเป็นข้อที่สี่สิบหกนะครับตำแหน่งของผู้เล่นระหว่างการส่งลูกข้อใดกล่าวถูกต้องอ่ะกล่าวถูกต้องคือถูกหนึ่งผิดสามนี่นะฮะอ่ากอไก่เท้าหลักของผู้เสิร์ฟเหยียบเส้นก่อนที่ลูกจะสัมผัสได้นะครับห้ามเท้าหลักนะห้ามเท้าหลักจริงๆห้ามไหมครับจริงๆเหยียบเส้นได้นะกติกาใหม่ข้อนี้ตัดช้อยได้เลยนะครับเขาไม่ได้ห้ามนะสามารถเหยียบเส้นได้เลยนะครับเหยียบเส้นได้แต่ห้ามนี่ห้ามหลุดออกจากพื้นนะครับหรือออกนอกเส้นวงกลมขณะที่ทำการเสิร์ฟเนี่ยข้อนี้ผิดจริงๆต้องห้ามคำว่าสามารถเนี่ยเอาออกนะครับไม่ไม่ได้นะครับแล้วผู้เล่นหน้าทั้งสองฝ่ายเสิร์ฟเนี่ยจะยืนที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ครับจะไม่ยืนที่ไหนก็ได้ไม่ได้ต้องยืนตรงเส้นนี่ครับเส้นเสิร์ฟเท่านั้นเนี่ยมันจะมีครึ่งเสี้ยวนะครับต้องอยู่ในครึ่งเสี้ยววงกลมเท่านั้นนะครับถึงจะโยนลูกให้เสิร์ฟได้แต่งองูเนี่ยเฉลยเลยครับฝ่ายรับจะยืนตรงไหนก็ได้นะครับในแดนตัวเองเนาะอ่ะต่อไปกติกาล่าสุดนะครับการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับเซปักตะกร้อแต่ละทีมต้องสลับกันเสิร์ฟทุกๆกี่คะแนนครับทุกๆกี่คะแนนทุกๆหนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับแต่ก่อนกติกาเดิมจะเป็นสามคะแนนแล้วเปลี่ยนเนาะปัจจุบันก็เป็นหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปหากผู้ส่งลูกนะหรือโยนลูกเนี่ยก่อนกรรมการขานแต้มนะจะต้องปฏิบัติอย่างไรเนาะอ่ะกอไก่ตักเตือนให้โยนใหม่ขอไข่ตัดสินว่าเสียอะไรเป็นฟอลนะฮะให้คะแนนฝ่ายตรงข้ามทันทีถูกทั้งกอและขออันนี้ตัดออกตัดออกนะฮะต้องตักเตือนและโยนใหม่แต่ถ้าทำอีกครั้งคือเสียทันทีนะครับถือว่า ไม่ได้เชื่อฟังกรรมการนะครับ แล้วก็ต้องมีสตินะครับขณะที่โยน แต่ส่วนมากไม่ค่อยจะเกิดกรณีนี้ขึ้นนะครับอ่ะไปดูข้อที่ห้าสิบนะการแข่งขันเซปักตะกร้อต้องส่งลูกภายในกี่วินาทีภายในสิบห้าวินาทีนั่นเองนะครับผมต่อไปลูกคูดนะฮะการรับลูกนะครับไหลไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนับเป็นกี่ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยนับเป็นหนึ่งครั้งถ้ามาจากการเสิร์ฟแต่ถ้าเป็นการบล็อกในจังหวะที่สองเช่นเล่นไปแล้วนะครับเล่นไปแล้วจะต้องเป็นนับตามจำนวนนะเช่นผมเสิร์ฟเสิร์ฟไปแล้วแล้วฝั่งนั้นบล็อกแล้วลูกคูดนับเป็นหนึ่งแต่ถ้าเขาเล่นมาอีกผมไปบล็อกแล้วเกิดลูกคูดใส่หัวไหล่ใส่หน้าอกใส่ขาหมดสิทธิ์นะฮะถือว่าเป็นสามครั้งเลยทันทีเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่นั่นเองอ่าต่อไปข้อที่ห้าสิบสองการนับคะแนน scoring system ใช้ระบบการแข่งขันใดนะครับในข้อใดเนาะกติกาก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อแข่งขันชนะสองในสามเซตนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะฮะแข่งขันเซตละกี่คะแนนกติกาใหม่ล่าสุดสิบห้าคะแนนนั่นเองซึ่งเซตที่สามจะทำการเปลี่ยนแดนเมื่อทีมใดทีมหนึ่งทำคะแนนได้กี่คะแนนนะครับทำได้แปดคะแนนนั่นเองอ่ะข้อต่อไปนะครับนี่ครับกติกานี้น่าจะออกสอบนะครับเพราะว่ายังมีการงงกันอยู่นะครับในปัจจุบันซึ่งในที่ผมทำคลิปไปนะครับหลายๆท่านก็มีความสงสัยแล้วก็บางท่านก็ทักเพจมาด้วยนะครับว่าเมื่อทั้งสองทีมทำคะแนนได้สิบสี่ต่อสิบสี่เนี่ยจะต้องดิวอีกกี่คะแนนจึงจะเป็นฝ่ายชนะซึ่งต้องดิวสามคะแนนเท่านั้นนะครับเช่นสิบสี่ สิบสี่ต้องไปจบที่สิบเจ็ดเท่านั้นซึ่งตะกร้อมันเล่นสิบห้าใช่ไหมครับต้องนี่ครับสิบสามต่อสิบห้านะครับสิบสามต่อสิบห้าแต่ถ้าเป็นสิบสี่ต่อสิบสี่ต้องมาต่อไปถึงสิบเจ็ดนะครับอ่าเมื่อทั้งสองทีมทำได้คะแนนเท่ากันเนี่ยฮะสิบเจ็ดต่อสี่ต้องดิวไปจนถึงเท่าไหร่ต้องถึงสิบเจ็ดแต้มเท่านั้นถือว่าจบทันทีนะครับส่วนไอ้กีฬาที่ไม่มีดิวในเซตที่หนึ่งเซตที่สองเนี่ยก็จะเป็น take ball อันนี้ดิวได้ทั้งสามเซตเลยนั่นเองต่อไปข้อที่ห้าสิบเจ็ดข้อใดไม่ถือว่าผิดกติกาแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อไม่ถือว่าผิดกติกานะ โยนลูกให้ผู้เล่น หน้าอีกคน นะครับ ไม่ถือว่าผิดนะฮะ โยนให้ โยนลูกให้ผู้เล่น หน้าอีกคน ไม่ผิดกติกานะครับอันนี้ถือว่าผิด โยนให้ไม่ได้นะครับต้องโยนเมื่อบอลอยู่ในลูกเนี่ยหรือลูกตะกร้ออยู่ในลูกต้องโยนให้ผู้เสิร์ฟเท่านั้นแต่ถ้าทำเล่นก็คือเสียทันทีเช่นเคาะเล่นเคาะไปโดนตะข่ายอะไรพวกนี้นะครับตัด choice นะครับตัด choice เอ่อขอไข่นะครับต่อไปส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสัมผัสตาข่ายขณะ โยน ขณะโยน ลูกนะครับโยนลูกส่งนะครับหรือส่งลูกนั่นเองนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสัมผัสตาข่ายจริงๆสัมผัสไม่ได้นั่นเองข้อนี้ตัด choice อ่ะ เล่นลูกสามครั้งติดต่อกันนะครับถือว่าผิดกติกา ผิดกติกาไหมฮะ สามครั้งติดต่อกัน อ่ะเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายล้ำไปในแดนคู่ต่อสู้อันนี้ก็ถือว่าผิดกติกาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสัมผัสตาข่ายก็ถือว่าผิดกติกาอันนี้เล่นลูกได้สามครั้งติดต่อกันไม่ผิดนะฮะ สามารถเล่นลูกได้สามครั้งติดต่อกันภายในคนเดียวซึ่งจะไม่เหมือนกับวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลเนี่ยสามครั้งติดไม่ได้ต้องคนเดียวเท่านั้นอ่ะต่อไปข้อใดถือว่าผิดกติกาอ่ะผิดแสดงว่ามีหนึ่งข้อที่ผิด สามข้อถูก ผู้เสิร์ฟไม่ได้เตะลูก ที่โยนเพื่อทำการเสิร์ฟนะครับถือว่าผิดกติกานะฮะ ผู้ อ่า ผู้เสิร์ฟไม่ได้เตะลูกโยน เพื่อ เสิร์ฟนะครับผู้เสิร์ฟไม่ได้เตะลูกที่ผู้โยนโยนให้เพื่อเสิร์ฟก็คือโยนมาแล้วไม่เสิร์ฟนะครับกรรมการขานแต้มแล้วเท้าหลัก ของผู้เสิร์ฟสามารถ เหยียบเส้นก่อนที่จะสัมผัสลูกได้อันนี้ถูกต้องนะ ไม่ตะโกนใส่คู่แข่งนะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายล้ำไปไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านหน้าขอบตะข่าย ระหว่างลูกต่อเนื่องจริงๆลูกต่อเนื่องเนี่ย ต้องห้าม ห้ามโดน ลูกในฝั่งของเขาแต่ถ้าเป็นฝั่งเราเนี่ยสามารถกระทำได้เพราะฉะนั้นข้อที่ ผิดกติกาคือ นะครับข้อนี้ ผู้เสิร์ฟไม่ได้เตะลูกนะก็ถือว่าผิดเป็นฟาวล์นั่นเอง ก็คือเสียแต้มนะครับอ่าต่อไป ข้อห้าสิบเก้านะครับ การลงโทษทางวินัยได้รับบัตรเหลืองเป็นการกระทำผิดจากข้อใด การทำผิดกติกาบ่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้แค่บัตรเหลืองอันนี้ร้ายแรงก็จะแดง เอ่อเหลือง สองครั้งก็จะเป็นแดงปฏิกิริยาที่หยาบคายนะครับก็จะเป็น แดงนั่นเองเนาะต่อไปการลงโทษทางวินัยเนาะ กระทำผิดตามข้อใดได้รับบัตรแดงนะครับบัตรแดงเลย บัตรแดงคือ ผิดร้ายแรงเตือนครั้งที่สองและหยาบคายถูกทุกข้อนะครับ สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยได้เปลี่ยนกติกาใหม่อย่างเป็นทางการเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เริ่มใช้ตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนั่นเอง นะครับก็ ติวไปทั้งหมด หกสิบเอ็ดข้อนะครับในของเรื่องกีฬาเซปักตะกร้อนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ ลิซ่าบอกว่าอย่ายอมแพ้นะครับจงยิ้มสู้ในวันที่ยากซึ่ง ช่วงนี้ นะครับคุณครูอาจจะเป็นวันที่ยากเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะครับจงสู้ต่อไปก็ขอให้คุณครู สอบติดเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับวันนี้เพจครูพละก็ทำได้และเพจครูพัฒติวสอบครูพละก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ